โรคยาปรมาลาภาแปลว่าความมีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ ยิ่งมีโรคยิ่งดีครับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ได้ครับท่านประธานครับ
กรมราชทัณฑ์จะสร้างคุกสองร้อยชั้น ชั้นที่ลงท้ายด้วยเลขสี่เราจะเอาไว้ขังนักโทษการเมืองฮะ
ทำกระเช้าแทนที่จะขึ้นภูกระดึงเนี่ยไม่ต้องเอามาขึ้นชั้นสิบสี่นี่แหละถ่ายทอดขายลิขสิทธิ์ไปทั่วโลกท่านประธาน
คุกไทยเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าทางรัฐบาลเนี่ยทราบหรือเปล่าว่าไปไกลระดับโลกแล้วนะคะ
บอกเฮ้ย ทำไมคุณมีกองบัญชาการกองทัพเรือคุณไม่มีทะเลนี่
มันก็เหมือนกับประเทศไทยนี่แหละครับมีเรือดำน้ำแต่ไม่มีเครื่องขอบคุณครับ
สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค สภาทอล์ค สภาทอล์ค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  สภาทอล์ค
เชิญนั่งครับท่านสมาชิกครับ เปิดประชุมครับ ท่านสมาชิกสภาทอล์คที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้มีสมาชิกของเรา ในสภาทอล์คนะครับ ได้ ยื่นกระทู้ในเรื่องที่พี่น้องประชาชนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม ก็มี ผู้เสนอ ให้ สภาทอล์คได้ปรึกษาหารือกันในเรื่องนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ราชทัณฑ์หรือทัณฑสถานของเรานั้น เป็น ทัณฑสถานในฝันของพี่น้องประชาชน ท่านเหยินมีอะไรนะครับ
ผม ท่านประธานครับ ผมขอ ถามท่านประธานสักนิดได้ไหมครับ
ถามเยอะๆก็ได้ครับ
ท่านประธานเนี่ยเอางบประมาณเนี่ยนะครับผมไปกินหมูกระทะยังไม่พอใช่ไหมครับ ท่านยังเอามาจ้างเลขาเนี่ยนะครับผมผมเห็นมีทั้งหน้าเก่า หน้าใหม่ และหน้าโอ้ย หน้าที่ผมคุ้นเคยมากครับคนนี้ครับน้องลิอะไรนะจำได้แล้ว
ครับ
คนนี้ใช่ไหมครับที่ทำให้บุรีรัมย์ทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ลูกชิ้นยืนกิน
ใช่ค่ะก็โฆษณาไปรอบโลกอยู่เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ ผมขอแนะนำครับลูกชิ้นยืนกินผมเกือบมีเรื่องครับ
มีเรื่องอะไรครับ
ทุกคนมุงกันใช่ไหมครับผมก็เห็นเขาจิ้มแล้วก็กินจิ้มแล้วก็กินใช่ไหมครับ
ครับ
ผมเห็นน้ำจิ้มเนี่ยครับผมจะหล่นโดนโดนขาไอ้คนข้างๆผมเลยบอกน้องระวังโดน แค่นี้มันหันมาต่อยผมผมมีเรื่องครับผม ลูกชิ้นยืนกิน
โอ้ เข้าใจผิดกันเรื่องลูกชิ้น
ระวังโดนแค่นี้ มีเรื่องครับเออไอไอแต่
อ่านี่
ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากมีเรื่องก็ทีหลังนั่งกินนะคะ
แต่ ครับผมขอบคุณมากครับ
เมื่อเมื่อกี้ท่านพาดพิงไปถึงลูกชิ้นบุรีรัมย์เนี่ย
อ่า
ปรากฏว่า
เอา
นี่ ประธานสโมสรก็เลยยกมือเลย
เชิญครับ
ใช้สิทธิพาดพิงเลย
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผม ในวินชอบใกล้ชิดครับ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันหลังถ้าคุณไปที่บุรีรัมย์นะครับคุณน้องลิซ่าเนี่ยเขาเป็นคนสร้างชื่อเสียงผมก็ดูแลอยู่ที่บุรีรัมย์มีอะไรถ้ามีอะไรคุณโทรหาผมได้เลยนะครับ
ผมผมโทรหาแล้วครับ
ครับ
แต่ท่านไม่เปิดเครื่องครับ
มันต้องมันต้องดูให้ท่านประธานการจะโทรศัพท์เนี่ยคุณต้องดู
ครับ
นะครับไม่ใช่ยืนนึกจะโทรก็โทรมีเรื่องอย่าโทรครับผมไม่รับหรอก
ถ้า ถ้าไม่มีเรื่องแล้วจะโทรไปทำไมเนี่ย อ่ะก็ท่าทางจะเข้าใจกันได้ดีนะ เรียนเรียนเชิญครับดร.ตู่ครับ
กราบเรียนท่านประธานนะครับ ในฐานะที่ผมรับผิดชอบกระทรวงนี้โดยตรงนะครับโมเตรูนะฮะผมดูจากฮวงจุ้ย เออฮวงจุ้ย อ่าผมรู้สึกว่าสาวน้อยน้องลิ ชื่ออะไรนะ น้องลิเทียมเฮ้ยน้องลิสานะฮะ สาวน้อยคนนี้เขามีของอยู่ในตัวแน่นอนครับ ใช้ศาสตร์ทางด้านโหราศาสตร์ดูนะครับว่าเขามีวิชาอวตารวิชานี้มันอธิบายโดยหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้จริงๆนะครับมันต้องอาศัยไสยศาสตร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ร่างอวตารผมหวังว่าร่างต่อๆไปของน้องลิสานะฮะก็จะเป็นร่างสวยๆน่ารักเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองแบบนี้ต่อไปนะครับ ผมหวังว่าจะไม่เจอร่างที่ อ้วนดำท้องลาย ขาลายอะไรประมาณนี้ครับขอร่างสวยๆแบบนี้ครับ
น้องลิสานะ
ขออนุญาตค่ะ พอดีว่าถ้าอยากจะเจอแบบหน้าท้องลายขาลาย ถ้าอยากจะเจอก็ได้นะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยองค์องค์ไหนจะลงนี่คือลงได้เลย แล้วแต่องค์จะผ่านเป็นได้หมดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อขึ้นอยู่กับว่าองค์ไหนจะลงนะวันนี้องค์ลิสาลงนะอย่างนี้ก่อนนะครับผมเอาตามที่วิปได้แจ้งมานะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันมาเยอะมากนะครับ นะในกระแสสังคมก็ต้องการที่จะฟังว่าในสภาทอล์คของเราเนี่ยมีความเห็นในเรื่องนี้อย่างไร นะคิดว่าจะต้องให้ทาง ฝ่ายค้อนเนี่ย เป็นผู้นำเสนอเรื่องนี้ก่อนนะครับ ขอเรียนเชิญท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับ
ท่านประธานสภาทอล์ค ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติรัฐบาลได้เข้ามาทำหน้าที่ แล้วก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของราชทัณฑ์ครับท่านประธานครับ วันนี้ผมจะมาขออนุญาตพูดถึง ราชทัณฑ์ในฝัน อยากจะเสนอแนะกับทางรัฐบาลว่าไหนๆมาขนาดนี้แล้วเราปรับซะหน่อยดีไหม เราปรับซะดีไหมให้มันดีขึ้นให้มันเกิดความเข้าใจมากขึ้น อยากจะเล่าให้ฟังว่าบางคนก็จะไม่เข้าใจว่าไอ้นักโทษขั้นเด็ดขาดเนี่ยเขามีการแบ่งชั้นนะครับท่านประธานครับ แบ่งชั้นอย่างไรนะฮะเข้าคุกครั้งแรกนักโทษขั้นเด็ดขาดคือที่เขาเรียกว่านชเนี่ยนะครับ ท่านเด็ดขาดเนี่ยเข้าไปอยู่เขาเรียกว่าเป็นนักโทษชั้นกลางครับ ชั้นกลางคืออยู่ตรงกลางก่อนแล้วจากนั้นก็มีโอกาสขึ้นไปข้างบนสามชั้นแล้วลงไปข้างล่างอีกสามชั้นครับ จากชั้นกลางขึ้นไปหน่อยเนี่ยขยับจากชั้นกลางก็ขึ้นเป็นชั้นดีครับ แล้วถ้ายังปฏิบัติอะไรดีก็เป็นขั้นดีมาก และขั้นที่สูงกว่านั้นก็คือเขาเรียกขั้นเยี่ยมครับ ชั้นเยี่ยมนั่นเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดทำอะไรผิดพลาดหรือมีอะไรทำไม่ถูกต้องจากชั้นกลางก็ตกลงมาสู่ชั้นเลวครับ ชั้นเลวมากและที่สำคัญที่สุดก็คือ ชั้นนี้เป็นชั้นที่จะต้องเขาเรียกว่าออกมายากหน่อยนะครับ ขอประทานโทษนะครับหกชั้นเนี่ยเขาจะดูอย่างนี้ครับ แต่วันนี้เนี่ยราชทัณฑ์ไม่ได้มีแค่ชั้นเยี่ยม ชั้นดีมากชั้นกลางชั้นเลวชั้นเลวมาก เท่านั้นเองครับ เพราะเรามีชั้นสิบสี่มาด้วยครับท่านประธานครับ อันนี้นอกเหนือจากในกฎในราชทัณฑ์นะครับ ชั้นสิบสี่นั้นปรากฏว่าเป็นชั้นเทวดาครับ เป็นชั้นเทวดาคือยังไงเป็นชั้นเทวดาคูณสองเลยครับ ธรรมดาสวรรค์เนี่ยมันชั้นเจ็ดนะครับท่านประธานครับ แต่นี่เป็นสวรรค์สองชั้นครับคือเจ็ดคูณสองครับท่านประธานครับชั้นสิบสี่ครับ
อ๋อมาจากชั้นสวรรค์ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ดสองครั้งฮะเจ็ดเจ็ดอันนี้ถือว่า วี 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 ไอ พี ครับท่านประธานครับ มันเป็นเรื่องแปลกไหมครับท่านประธานครับ คนทำผิดมาเพื่ออะไรครับ เพื่อมาใช้จ่ายงบประมาณของประเทศครับ มันแปลกไหมฮะ ธรรมดาคนทำผิดนี่ควรจะต้องเป็นคนจ่ายถูกไหมครับ แต่นี่ทำผิดเสร็จแล้วมากินฟรีอยู่ฟรีมาต่างๆพวกนี้ถูกไหมครับมันเรื่องแปลกไหมครับ ใครๆส่งเสริมถ้าถ้าใครอยากมากินฟรีอยู่ฟรีมันก็ทำผิดกันเข้ามาดิครับท่านประธานครับ จริงๆถ้าเราปรับระบบสมัยว่าต่อไปนี้ใครทำผิดอันดับแรกเลยต้องจ่ายเงินก่อนคุณจะมาอยู่ราชทัณฑ์นี่ต้องคิดเงินครับ ต่อไปต้องคิดเงินถ้าคนจนก็เข้าใจแหละนะคุณไม่มีปัญญาเนี่ยก็ก็เยอะยืดระยะเวลาไปในการติดคุกแต่คนรวยต้องคิดเงินมัน ถ้าคนรวยแล้วทำผิดนี่ต้องคิดเงินคนรวยครับเราไปพักโรงแรมเรายังต้องจ่ายค่าโรงแรมเลยครับท่านประธานครับ
เพราะฉะนั้นใครจะพักที่
อ่าถูกไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนก็ทำผิดทั่วไปหมดเลยว่างๆก็ยิงเสือดำเล่นอย่างเงี้ย
ทัณฑสถาน
นะลูกก็ทำไม่นั่นทำไม่นี่ก็แล้วแต่ถือว่ารวยขับรถชนคนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ แล้วก็พอชนเสร็จแล้วเมาไปก่อนว่าเอาเอาคนอื่นมาเมาแทนอย่างเงี้ยท่านประธานครับ ลักษณะอย่างเนี้ยมันก็ถึงได้เกิดความเลวร้ายลักษณะอย่างนี้ขึ้นมา ก็เลยไม่เข้าใจว่าคนรวยเข้ามาติดคุก แล้วรวยอย่างเดิมหรือทำให้คนดูแลคุกรวยไปด้วยครับท่านประธานครับ นี่คือคำถามนะครับ มันเป็นคำถามครับมันเป็นคำถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันถึงได้ออกมาง่ายแล้วมันติดจริงหรือเปล่ามันเข้าไปติดคุกหรือเข้าไปติดสวรรค์ครับท่านประธานครับ นี่คือสิ่งที่มันทำให้เป็นคำถามต่างๆมากมายนะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราต้องมีแนวคิดในการปรับตัว วันนี้ใครจะเชื่อว่า คำที่เราเคยพูดมาแต่ไหนแต่ไรว่าอโรคยาปรมาลาภาครับท่านประธานครับ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
วันนี้เป็นยังไงครับ
วันนี้เป็นโรคยาปรมาลาภาแปลว่าความมีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ ยิ่งมีโรคยิ่งดีครับเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็ได้ครับท่านประธานครับ ไหนๆมันมาถึงขนาดนี้แล้วท่านประธานครับ ราชทัณฑ์เราไปกลัวเรื่องคุกต่างๆไม่พอเราทำผลสนธิสัญญากับโรงพยาบาลเลยไปว่าให้โรงพยาบาลเป็นคุกไปด้วยครับท่านประธานครับมันมาถึงขนาดนี้เราไม่ต้องอายเลยครับกำหนดมันไปเลย ใช่ไหมแล้วใครเข้าโรงพยาบาลก็คิดเงินไปด้วย ไม่ใช่ว่าให้ก็ไปอยู่ชั้นสิบสี่แล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรทอง อยู่ฟรีอีกด้วยอย่างนี้ไม่เอาครับท่านประธานครับ เราคิดเงินเลยคุณเข้าโรงพยาบาลเหมือนเข้าโรงพยาบาลแล้วคิดเป็นวันเลยดูซิมันจะติดกี่วันกันนะครับถูกไหมครับ เอาอย่างนั้นกันเลยใช่ไหมราชทัณฑ์จะได้มีรายได้ด้วยถูกไหมครับและถ้าโรงพยาบาลไม่พอให้ราชทัณฑ์ติดต่อประสานงานกับโรงแรมไปเลยครับ อยู่โรงแรมไปเลย แล้วถ้าเกิดคนไหนมันรวยมากๆเนี่ยนะโรงแรมให้พักเนี่ยทำพวกพูลวิลล่าพวกมีสระว่ายน้ำเอามันเข้าไปเลยครับท่านประธานครับ
ให้ไปว่ายน้ำอยู่ในนั้น
อยู่ในนั้นแต่กันไว้ไม่ให้ไปที่อื่นถูกไหมครับ อ่าให้มันติดอย่างรู้แต่จะมีเงินเข้ามาครับทุกอย่างเราคิดเป็นเงินหมดครับ
คิดแบบโรงแรมเลย
ถูกไหม คิดแบบโรงแรมเลยอัตราแบบโรงแรมด้วยแล้วคิดแบบช่วง high season ด้วยครับท่านประธานครับ คิดแบบแพงๆเลยถูกไหมฮะ อ่ะยิ่งรวยมากยิ่งดีคุณมีหน้าที่ไปทำรวยแล้วทำผิดมามาเราจะคิดเงินคุณถูกไหมครับ คนมันจะได้เข็ดหลาบคนมันจะได้กลัวคนมันจะได้แล้วก็ติดจริง
ท่านเสน่ห์พูดเรื่องนี้นี่ไม่ค่อยมีใครยกไม่ค่อยมีใครอยากจะยุ่งด้วยเลยนะ
คือผมรู้ว่าคนไม่มีใครอยากยุ่งแน่นอนเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่พวกเราคงไม่อยากไปใช้บริการกันถูกไหมครับ
เราจะเข้าไปชั้นไหนก่อนครับ
ก็นี่แหละก็ชั้นเลวก่อนก็ได้ฮะชั้นชั้นอะไรต่างๆก่อนก็ได้
ใครทำคดีอะไรอยู่ตรงไหนให้ขังตรงนั้นเลยครับสมมุติว่าขโมยวัวขังในคอกวัวครับ
สภาทอล์ค